สวัสดีครับทุกคน วันนี้นโมก็ทอดไข่เจียวรอป๊าป๊านะคะ แต่นโมขอกินข้าวผัดนะครับนโมกำลังตีไข่อยู่นโมตีไข่เสร็จแล้วครับ ทอดไข่เจียวใส่ต้นอ่อนทานตะวันนะครับ นี่ครับ ถ้าใครอยากลองกินแบบนี้ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านนโมได้นะครับถุงเล็กยี่สิบบาทถุงใหญ่ห้าสิบนะครับ เดี๋ยวนโมไปทอดก่อนนะครับ น่ากินยังไง อืม นี่ครับทุกคนนโม ทอดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับน่ากินไหมครับ นี่ครับ แม่ของนโมนะครับ ต้องมาทำข้าวให้ป๊าป๊าทุกวันเลยนะครับ แล้ว แล้วถ้าถ้าวันไหนอ่ะที่แม่ของนโมอ่ะทำทำพวกไข่เจียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เป็นอันที่นโมทำได้อ่ะนโมจะขอช่วยนะครับ แล้วก็จะหุงข้าวแต่วันนี้นโมไม่ได้หุงข้าวเพราะว่าแม่นโมอ่ะพาไปส่งของที่สนามชัย แล้วทีนี้นโมก็เลย หลับหลับมานะครับ แล้วกลับมาหลับที่ที่บ้านอีก แล้วก็เพิ่งตื่นมาเห็นแม่ทำก็เลยขอแม่ช่วยทำนี่ครับ ส่วนนโมกินข้าวผัดครับฝีมือแม่นโมนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวนโมกินให้ดูคำหนึ่ง อืม อร่อยจริงๆครับ เอฟ ซี ครับมากินข้าวด้วยกันนะครับนโมขอตัวไปกินข้าวก่อน บ๊ายบาย